เล่นป่ะ เดี๋ยวพี่ไปรับลูกก่อนสี่โมงอ่ะแล้วกลับมาก็น่าจะเล่นเลยไม่เกินหกโมงหรอก
อ๋อปั่นสามเลยเหรอ
ปั่นอ่าแกะโทเทมซ้ายล่างอันหนึ่ง
เล่นแมสขวากลางไปนะแผ่นหนึ่ง
ขวากลางใช่แมทเทพเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยเสาขาว <laughs> ลีโอ
แต่ปุ๊บระเบิดเลย
ดึงได้ป่ะแบงค์
อยู่บ้านฟ้า
แอบแปลงปั่นอยู่
ไม่เอากลับ
ไม่ได้ดึงแบงค์ไม่ได้ดึง ผมเลือดเย็นอ่ะผมไม่บังให้ด้วย
เสียใจยากเลย อ้าวตรงนี้ไม่มีไม้
อ่าเสาขาว
เอ้าแล้วโดนไม่เข้าวัดแต่ว่านึกว่าจะเข้า
ก็บอกอยู่ว่าเล่นไปแล้วแมสขวากลาง
ไม่ใช่มันมีไม้อยู่ตรงนี้นึกว่าจะเข้าก็เลยวิ่งหนีให้
อื มผมโดด
แต่มาขวาล่างมาขวาล่างไม่มีอะไรเลยมีแต่แมสทึบกับเนิน
ไม่ตาม ไม่มีไม้จริงแล้ว
<laughs> กูบอกแล้วกูจะโกหกมึงทำไมอ่ะ
เร็วไปเนียนไปเนียนรอไปเนียนรอเดี๋ยวเสาขาวตรงนี้อีก
โดดหน้าต่างไปเดี๋ยวเจอไม้ขวามือ
ตามไปเจอไม้ขวามือ
มันจะเป็นรอบก้อนหิน
เมื่อกี้เออไม้มันอยู่หลังเครื่อง
อ๋อคิดว่าไม่เห็นเลย
กลับมา ที่ไหนมาหาไม่เจอ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่เครื่องเมื่อกี้
อ๋อ
เฮกูแล้วไปปั่นบ้านใหญ่
ไอ้แบงค์อยู่ไหนอะ
ขวาไอ้ยซ้ายบนไปอยู่ซ้ายบน
บนบนสามเครื่อง
มาปั่นขวาก็ได้มั้งเร็ว สองคน
ได้มันได้เครื่องมันปั่นได้คนเดียวเครื่องพี่เอกอะ แต่ผมไปตามเครื่องพี่เอกอะได้มันได้เยอะ
โอเคคนละเครื่องไปเลยก็ได้
เดี๋ยวพี่บ้านฟ้า อุ้ยติด <laughs>
เลยปะเร็วโอเค แม่ผมอยู่ขวาบน
แป้งครับ
เออเครื่องผมหกสิบแบงค์ตั้งเครื่องใหม่ก็ได้นะ
ผมจะไปหาโทเทมบูนเล่นเหรอ
ขวากลาง
แบงค์ปั่นบ้านใหญ่กูเลยก็ได้
กูอยากรู้ว่าแต้มจูกูมีเท่าไหร่ไงจะหาโทเทมบูนก่อน
มาหาดวงมาแล้วกัน
มีเห็นมีมีตรงขวาบนอันหนึงอะแบงค์เออเนี่ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะ
นี่ไงในแมสไม่มี เกิดที่อะไรตรงนั้นวะนะ
ให้วนติดเล่น
เออเราพอไปปั่นมันใหญ่
อย่านะ
นี่ไง
เรียบร้อย
ๆโอ้ยบูนเสร็จพอดีไอ้เหี้ย
อย่านะ
อะไร
ถ้าพี่เอกบอกอย่านะแล้วก็
ไม่ล็อกเบมีบ้านใหญ่ มีรูน ด็อกเตอร์นะ
โอเคพี่
พี่ลากมาบ้านฟ้า
มีโลนนะพี่
อ่า
เฮ้ย เพื่อนบล็อก
โอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
มึงไปเลยเพื่อนมันเล่นไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
พับเซฟเพื่อนพับเซฟพี่
โดนแน่ๆเลยว่ะทีหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไวจังอะเรา
ก็เล่น
วิ่งไวเกินไปเปล่า
เล่นไฟเล่นไฟเล่นไฟ รูนเปล่าวะ
ใช่ใช่พี่รูนแกนเลย
ต้องไปว่ะ โอ้โหขวาก็ แอล ที
ซ้ายกลางก็แอล
โอ้โห
ที พี่ซ้ายบนเป็นแมทเทล
โอ้โหบนกลางไม่มีไม้
กลางแบบไม่มีไม้เลย กลางแบบก็ไม่มีไม้เหมือนกันพี่
ทิ้งแล้ว
อะไรอ่ะเพื่อน
น่าจะเอาเพื่อน เพื่อนมันเจ็บอะ
ออกไปเพื่อน
ผมดูดองุ่นม่วงครับฮิวก่อนฮิวก่อนแต่ย่าฮิวก่อน เราปิงอ่ะมันเล่นยากเราต้องไม่เจ็บอ่ะงั้นเดี๋ยวล้ม
ติ
ไม่มาอยู่ไหน มาไม่เจอ
อยู่กับพี่บ้านใหญ่
โอเคพี่ พี่เซปันไหนอะ
ขวากลาง
ป๊อปบ่
อยู่กับพี่บ้านใหญ่
เสร็จอีกเรื่อง เหมือนเครื่องจะโซนบนปะใช่ว่าปั่นบน
เล่นก่อน
ปั่นซ้ายบนโล่งยิ่หายเลย
ปั่นบ้านเล็กก็ได้นะพี่
เฮ้ยมาเหรอ มาว่ะ
สวย
ไม้มันน้อยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่มี
โอ้โหเพื่อนเย็ดแม่มึงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอสัตว์ไปประตูเพื่อนได้นะเพื่อนเปิดประตูไหนไว้เมื่อกี้
พี่วิ่งไป วิ่งไปประตูวิ่งไปประตู
ร่างกลางเหรอ
หลังหลังบ้านเล็กอ่ะเออหลังบ้านเล็กอ่ะสายกลางก็ไปได้
มาซ้ายกลางแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ด้านเดิมเลยไอรอนเวิร์ก
นั่นฟ้า โคทาวไอควาย
โหข่าว
เอาโกทาวเหรอ
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ สเตลปะ
ไอ้หยอยมาละ
อ๋อ
ว้ายชุดเลือดมาเลย
เอ้าเราระเบิดพอดีด้วย
เจอใครอะเดี๋ยวก่อน เจอคน
เอ้ยซ้ายล่าง คอมโบนะ
ปั้นอยู่บนนะปั้นอยู่ป่าบนมั้ง
คอมโบพิเทพ
บนเหรอพี่
มันมาป่ะเนี่ย
เราอยู่ล่างพี่โทษ
ล่างเหรอ
เราอยู่ล่างเราอยู่บ้านเล็กเนี่ย
ไม่มีกั้นหน้าต่างเดี๋ยวมาเล่น
ไหนบ้านเล็ก
ท้ายล่าง
ไม่มีไม่ใช่นี่บ้านใหญ่
พี่ทศออกไปดูดิ พี่ทศ จริงจัง
กินจัง
เอาเหรอไอ้นี่มันเป็นประตูครับแล้วเรื่องบ้านใหญ่
น่าจะงงว่ามองผิดปะวะ
ล่างมาบ้านฟ้า
โอเค
พี่แบงค์ปั่นไหนอ่ะ
ในใจเสมอ
อืม
<laughs> ไปไหนกันล่ะสองคนไหนจะวิ่งไปด้วย
ปั่นสายบกสายกลางสายกลางสายกลาง
ไปกลางเคเค ขอถอนโทเทมก่อน
เออ
ขวากลางอันหนึ่งโทเทม เอ๊ะหรือกลางแมปดีว่าพี่โทตรงนี้ ตั้งไหน
ปั่นก่อนปั่นก่อน เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋าสวยจังอะแบงค์
เดี๋ยวมันก็มาแล้วพี่ชายเดี๋ยวก็ตีตายเลย
กระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าแบนเลย <laughs> กระเป๋าแบนเลย อย่างเงี้ยอันนี้คือ pre-order มาแน่นอน
ใช่แล้วนะส่งตรงมาจากไต้หวัน
<laughs> ไต้หวันแดงเหรอ
กระเป๋าชานมไข่มุก
โอ้โห
ตันตัน
อ่าเรียบร้อย
เขาไม่ยกเลื่อยเลยเหรอ
เจ็บไม่ยกแล้วมั้ง เออกันตัน
ไม่ได้ยินเสียงมืดมืดสักที
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผีมายัดไม้นะคอยดูทุกคน
กันตันมันก็มันมีกันตันมันน่าจะยัด
โอ้ยยัดแม่แม่งสุ่มมามีแต่แมทเทพไอสัตว์
เออไม้แตกนะ เซตนรกปะเนี่ยพี่เอก ปั่นอยู่บ้านใหญ่นะขึ้นมาบ้านใหญ่แล้วบอกเธอด้วย
แต่นรกไม่ได้ดิเขาไม่มีกันหน้าต่าง
อ่าเหรอ
โนวันไปดิ
โอวันนะดิ
No one escape death from my sight
ที่ถอน ทางขวากลางๆไปอันหนึ่งเลย
โอเคเนยถอนขวากลางเหมือนกันเอ้ยมีบ้านใหญ่อันนึงข้างบน ถอนปะ
โอเค ถอนเลย
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
ถอนนะ
หาพี่
งั้นก็ถอนไปสามอันละดีอย่างนี้เหลืออีกสอง
อยู่พี่ซ้ายล่าง
อ่า
ต้อง save แล้วทุกคน
อีกอันหนึ่งอยู่ซ้ายล่าง
ต้อง save แล้ว
ปั่นสายบน
ผมว่าไม้แตกครับ
แวะพังเครื่องไหม
เพราะมันกันสตันนะทุกคน
ไม่พังเอ้ยแวะแวะแวะตื้มเครื่องแวะตื้มเครื่อง
เล่นคอเปล่าพี่เอก
ปั่นอยู่ไหนกันอะ
ปันอยู่สายบน
เอ้ย เนยปั่นขวาบน
ปัดบนกันหมดเลยเออ เฮ้ยไปหาเนยดีกว่า
โอ้โหเฮียสุ่มมาอย่างดี
มามามาขวาบน
โทเทมเหลืออันนึงนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดู
อันนี้คือขวาบนหรืออะไรวะ
แล้วใครจะช่วยพี่เอกไง
ขวาล่างให้หน่อย
เออปีตัวนี้มันเป้าหมายชัดเจนเออ
เขาไม่สนใจเราเลยอะ
เราโดดแผ่นนี้ก่อนครับเราพับเซฟไปแล้ว
ติดเลยปะ
บนไม่ได้แล้ว ติดเลย
ติดเลยติดเลย
เหลือสองอันนะ
แกะแล้วแกะแล้วแกะแล้วแกะครบแล้วเหลืออีกอัน
ออกครบแล้วเนาะ
แกะ
โอ้ยเฮียเบ็ดเมนต์แย่แล้วไอสัตว์ไม่ถึงไม้ ถ้าถึงไม้แตกพับก่อน
โนวันจริงด้วยแกะอยู่
โอเคสวย
เปิดประตูบน เปิดประตูบนกลางบนกลางหลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
เออมีประตู
เปิดขวากลางให้ พี่เอกต้องออกขวากลาง
เออมี
โอ้โหห้าเครื่องว่ะพี่เอกเหลือจะเชื่อ
เฮ้ยสวย ขวากลาง
ใช่ไหมห้าเครื่องเนาะเพราะว่าเจอพี่เอก
บานหนึ่งกับบนค่ะ
คนแรกปะ
ใช่ไล่พี่เอกคนเดียวอะ
โอ้โหได้แมทเทพได้แมทเทพสามอันเลยอะเหลือจะเชื่อ
ขวากลางแปดสิบ
ไปประตูแบงค์
ไล่แบงค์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  ยกดิ
เรียบร้อย
ยกดิ
ตาให้ไหมเดี๋ยวเนยไปเปิดต่อให้
สวย
อุ้ยโอ้โห
เสร็จเลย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 
โอเคโอเค
พี่เอกไปบล็อก
เดี๋ยว
บอกเหี้ยอะไรกับเนเธอร์เฟส
โอ้
ยังไปแล้ว
ว้ายเราออกประตูนู้นดีกว่า เราไปไม่ได้แล้ว
ไม่แตกจริงด้วยพี่เอก
สุ่มมาดี
ประตูประตู
แกลอง
จัดเลย
ประตู
สุ่มมาดีมากครับแม่งแมทเทพสี่ฝั่งเทพหมดเลยซ้ายขวาบนล่างหมดเลย
แมทเทพ เทพหมดเลย เทพหมดเลย โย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  เออมาแล้ว ขอบคุณสำหรับแลกแต้มด้วยนะครับจบนะ